มื้อนี้พามาเบิง ที่ดินของ12นะคะฝั่งลำลูกกานะคะ เขาออกได้หลายทางเนาะ ไปทางหนองจอกมินบุรีรามอินทราได้หมดนะคะ เขาออกได้หลายทางนะคะ มีฝั่งลำลูกกา แปลงนี้ราคาหลักแสนมีนะคะถนนสาธารณะ6 เมตรเลยค่ะ แปลงด้านหน้า1 ไร่นะคะ อยู่ที่2,200,000 บาทนะคะ แล้วแปลง N2 N3 นะคะ แปลงละ200 ตารางวานะคะ อยู่ที่890,000 บาทนะคะ แล้วก็ N4 ถึง N7 นะคะ200 ตารางวาคือกันนะคะ อยู่ที่790,000 บาทนะคะ แล้วแปลงสุดท้ายสิเป็นโคกหนองนานะคะสิถมส่วนหนึ่งแล้วก็ส่วนหนึ่งสิมีบอให้นะคะ อยู่ที่1 ไร่ 1,550,000 บาทนะคะโฉนดทุกแปลงแบ่งแยกเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมโอนนะคะทางโครงการสิดึงไฟให้นะคะน้ำผ่านหน้าแปลงเรียบร้อยแล้วนะคะ ฝากหมายเลขโทรศัพท์นะคะ 0822573957 นะคะ เบอร์เจียมนะคะ 0646955810 นะคะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจจักแปลงนะคะ สวัสดีค่ะ